สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ 2B2F คลิปนี้นะฮะกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวหูฟังนะครับ ใครที่ติดตาม 2B2F ก็จะรู้ว่าเราเนี่ยรีวิวหูฟังด้วยทุนทรัพย์ตัวเองนะฮะไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ แล้วเราก็รีวิวในมุมผู้บริโภคนะฮะอันนี้ไปเจอฮะ ยี่ห้อ BLL นะเป็นคุณบี้สุกฤษฎิ์นะ Music Earphone นะครับเราชอบในมุมของคล้ายๆใส่หูแบบ earpod เนี่ยนะครับ แล้วก็ราคาก็ถูกมาก 129 บาท รับประกัน 1 ปีในเซเว่นนะ เป็นแบรนด์ใหม่เราก็เลยอยากจะมา review ให้ดูครับ โดยรวมนะฮะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นอยากจะบอกนะฮะว่าใครก็ตามที่ซื้อ ของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ในเซเว่นเนี่ยนะครับ คุณควรเก็บใบเสร็จเอาไว้นะครับ 7 วันลองเช็คลอง test ดูถ้ามีปัญหาก็เอาไปให้เขาเปลี่ยนได้ทันทีถ้ามีของหรือไม่ก็ถ้ายังไงก็ให้เขาเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้สำคัญเนาะก่อนจะแกะกล่องเนี่ยจะบอกว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแจ็ค 3.5 นิ้วนะครับ แล้วก็มีมอกต่างๆเนาะ แล้วก็ตัวสเปคเขาบอกว่าเป็นรุ่น 6033 นะฮะ แล้วก็ยาว 1.2 เมตรนะ แล้วก็สามารถที่จะ Wire Control นะครับ ก็คือมีสายนะครับ ไม่ใช่บลูทูธอย่างนั้นแหละนะ นี่คุณบี้ถ้าใครจำกันได้นะครับ เปิดกล่องมา Nothing inside นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนอกมากกว่านี้นะฮะ ก็ทั่วไปนะครับ อย่างนี้ฮะ ข้างในก็เปิดสายออกมาก็แพ็กเกจ ไม่ได้แตกต่างจากที่เราเคยเห็นจากที่อื่นใดๆนะฮะ ก็เป็นปุ่มบวกปุ่มลบนะฮะ สายยาว 1.2 เมตรนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากกว่านั้นนะฮะ พอคลี่สายออกมาแล้วโดยส่วนตัวแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเส้นเล็กไปนิดหนึ่งนะ เส้นตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างบางไปหน่อยนะครับ แต่ว่าภาพรวมก็ 1.2 เมตรก็ยาวฮะ ตามที่เขาได้บอกไว้นะครับ วัดและเอาไม้บรรทัดมาวัดแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังการใช้งานว่ามันสามารถ control ด้วยปุ่มบวกลบได้จริงไหมกับโทรศัพท์ Android ก่อนละกันนะครับอ๋อขอ iPad ก่อนละกันเนาะ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมก็ต่อนะแจ็ค 3.5 ก็กับ iPad Pro เนาะแล้วก็ลองมาเล่นใน playlist ที่เป็นอของ วิดีโอ YouTube นะครับ ลองง่ายๆผมกดบวกนะฮะ สังเกตนะครับ สามารถเพิ่ม ลดปุ่มได้นะครับ กดตรงกลางหยุดนะครับ กดตรงกลางอีกที play นะฮะ แล้วทีนี้ลองใช้ไมโครโฟนได้ไหมนะครับ ผมลองดูเนาะกดค้างไว้ Google นะครับ Siri มา คุณผู้ชมอันนี้มากับ Android บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นOppo F9 นะเสียบ 3.5 นะครับ เรามาดูว่าใช้งานได้ไหมนะฮะเพิ่ม เสียง เพิ่มได้นะครับ ลดได้นะครับ นะฮะ นะครับ ต้องการเพิ่มความดังหรือไม่ใช่จ้ะนะฮะก็สามารถ control ได้นะครับ แล้วก็ลอง Hello Google หน่อยสิ กดค้าง Hello Google นะครับ สามารถที่จะ พูดได้นะครับ พูดแล้วก็แปลผลได้โอเคเลยนะครับ ถือว่าเบื้องต้นโอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ ลองฟังผ่านแอป iPad แล้วนะฮะฝั่ง Android แล้วก็คือการ control เนี่ยปุ่มเปิ่มใช้ได้โอเค เสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงที่ได้จากไมค์จากงานร้องเพลงบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงในแอป smule นะฮะไปลอง test ฟังกันฮะ
ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมเธอยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน
โอเคครับคุณผู้ชมครับสรุปนะฮะว่าเราได้ทดลองทำการฟังแล้วก็ test เสียงการ control ในมุมของ หูฟัง BLL นะครับตัวนี้แล้วนะฮะผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ขี้เหร่นะฮะกับราคา 129 บาท แล้วก็ประกันอีก 1 ปีนะครับที่สำคัญใน 7 วันถ้าของไม่ดีในเสียอะไรเนี่ยคุณไปเปลี่ยนในเซเว่นได้เลยนะครับอย่างที่บอกว่าคลิปเราไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรซื้อเอง review ให้กับทุกคนที่เป็น FC ได้ฟังนะครับดังนั้น ถ้าถามผมก็ราคานี้ซื้อได้ไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็เสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่จริงๆนะฮะถ้าเกิดเราไปซื้อข้างนอกที่แบบแยกขายอะไรแบบนี้เนาะแล้วมันไม่ผ่าน QC อะไรบางที4 3 50 60 80 ถ้าเราไปเจอข้างนอกที่มาแค่อย่างเงี้ยนะฮะเสียงมันอาจจะ ไม่ได้ใสอะไรขนาดนี้ผมเทียบให้ฟังแล้วก็ลองดูด้วยวิจารณญาณของ FC ทุกท่านนะฮะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวจะได้หาอะไรมา review ให้กันต่อไปนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็แชร์กันและกันให้มากมีความสุขมากๆสวัสดีครับบ๊ายบาย